อยู่กรุงเทพมาหลายปี20กว่าปีแล้วอยู่กรุงเทพน่ะโหยหาแบบสีเขียวพื้นที่เฮามีก็ต้องหาแนวเฮ็ดอันตอนนี้กำลังเลี้ยงเป็ดไข่ค่ะอนาคตจะเลี้ยงไก่ก็เลยว่าจะเตรียมอาหารไว้ให้เพิ่นก็เลยศึกษาว่าแบบมีอิหยังที่เป็นอาหารที่ลดต้นทุนได้แหน่หนึ่งในนั้นก็มีแหนแดงเอามาทดลองมังกรค่ะ15โตวที่เพิ่งจะเริ่มเฮ็ดแบบเริ่มเฮ็ดอันที่เฮากินก่อน
กินได้ ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้ อืม เบิ่งที่บกม่วงโอ
จ้ะ
้
มะม่วงยังไงลูกเพียน
อันนี้เบ้าไต่ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะวันนี้นะคะเฮามี FC นะคะในหมู่บ้านเนาะค่ะคือน้องเพียรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นมาแวะว่ามีแหนแดงบ่เพิ่นว่านะ
แม่น
เฮ็ดอีหยังตอนนี้
อันตอนนี้กำลังเลี้ยงเป็ดค่ะ
เลี้ยงเป็ดเป็ดหยังคะ
เป็ดไข่ค่ะ
เป็ดไข่
แม่น
โอ้เฮ็ดดีๆ
แล้วก็ในอนาคตจะเลี้ยงไก่นำค่ะก็เลยว่าจะเตรียมอาหารไว้ให้เพิ่นก็เลยศึกษาว่าแบบมีอิหยังที่เป็นอาหารที่ลดต้นทุนได้แหน่หนึ่งในนั้นก็มีแหนแดงก็เลยว่า
อ๋อ เฮามีพรรคพวกแล้วเด้พี่น้อง
<laughs>
เลี้ยงหลายบ่เป็ดประมาณจักโต
ลองเอามาทดลองเบิ่งก่อนค่ะ15โตว
โอ้15ตัวดีแล้วเพราะว่าอยู่นี่นั่นตอนลองเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงแค่15ตัวคือกันแม่นเพราะว่าแต่ว่าตอนเนี้ยคิดว่าจะเฮ็ดใหญ่กว่าเก่าสิลงจัก30-40ตัว
ใช่ เออ อืม อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราเลี้ยงแล้วมันได้ผลเรารู้ว่าอิหยังคืออาหารหลักอิหยังคืออาหารสามารถลดต้นทุนให้เพิ่นได้
อืม อืม
แต่ว่าไข่ได้โดนๆหลายๆปีจั่งซี้นะคะหนึ่งเลยก็คือจะมีแหนแดงพวกใบมันใบผักผงชูรส
อืม เออ
พืชผักอิหยังก็ตามแต่ที่เป็น สีเขียวแล้วก็บ่ขมจั่งซี้นะคะแล้วก็ให้อาหารเสริมแหน่ก็เป็นพวกบักหุ่งสุก
อื ม
กล้วยสุกจั่งซี้ที่เรามีเหลือมีหยังอยู่ในสวนเราเก็บไปให้เพิ่นกินเหมือนกับว่าเป็นเวลาว่างจั่งซี้นะคือตอนเช้าเราก็
อืม เอ่อเป็นอาหารเสริมจั่งซี้
แม่นเป็นอาหารเสริมให้เพิ่นนะคะแต่ว่าโดยเฉพาะผักก็สามารถปลูกไว้ให้คนได้เนาะไว้ให้สัตว์ไว้ให้อิหยังเรากินจั่งซี้นะอันนี้น้องเพิ่นก็มาขอแหนแดงนะคะมื้อนี้เราก็แบ่งปันให้ไปปลูกเนาะให้เอาไปต่อยอดตักเอาเองเลยจ้ะ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตักเอาเลยแต่วิธีการเลี้ยงแหนแดงนะคะพี่น้องให้เขียวๆแบบนี้นะคะมันก็จะมีเทคนิคอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะหลายๆคนได้แหนแดงไปแล้ว เพิ่นก็เตรียมบ่อก็โอเคอยู่แต่ว่าหลังจากหั่นน่ะบ่ได้เติมธาตุอาหารให้เพิ่นก็มีคือกันวิธีการเตรียมบ่อนะคะพี่น้องเราสามารถเลี้ยงในกะละมังก็ได้นะคะในกะละมังวิธีการเลี้ยงในกะละมังนี่ก็จะดีอย่างหนึ่งคือว่าประหยัดพื้นที่นะคะพี่น้องว่างหม่องใดก็ได้
อืม
ขอให้เป็นในร่มรำไรนะคะบ่แม่นลำลีลำไรเด้อพี่น้องเด้อ
<chuckles>
ร่มรำไรเนาะค่ะนั่นนี่อย่างนี้เฮาก็เฮ็ดสแลนให้เพิ่นนะคะคืออย่าให้เพิ่นไปตากแดดจ้านะคะพี่น้องน้ำอยู่ในนี่นะคะพี่น้องตื่นซ้ำนี่ค่ะนี่ฝ่ามือเดียวนะคะนี่ฝ่ามือเดียวของผู้จัดการเด้อค่ะเด้อแล้วก็การเตรียมบ่อนะคะพี่น้อง ดินอยู่ในนี่นะคะจะประมาณ2กับคู่เองนะคะพี่น้องบ่หลายเขาเน้นขี้งัว ขี้ไก่นี่จะบ่ได้ใส่เพราะว่าเพิ่นมีไอ้ฟอสฟอรัสหลายเนาะค่ะเนาะ ไอ้เฮาก็สิเน้นขี้งัวนะคะนี่เติมขี้งัวทุกอาทิตย์นะคะพี่น้องบ่อนี่เติมขี้วัวประมาณ1ถังนะคะ1คู่เฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเพราะแหนแดงนี่เพิ่นสิมักแห้งมักกับขี้งัวนะคะแล้วก็การเลี้ยงแหนแดงนี่นะคะบ่ต้องเลี้ยงน้ำเลิกแห้งค่ะพี่น้องนี่ซ้ำนี่ค่ะนี่
ม
ขอนี่บ่ฮอดขอมือนะคะซ้ำนี่ค่ะนะคะ นี่คือการเติมถาดอาหารให้เพิ่นก็คือขี้งัว บางคนเอาไปเลี้ยงแรกๆก็งามๆแล้วเอาหลังจากหันมันคือมีแต่เพลี้ยกินมีแต่อิหยังกินนะคะ ก็คือแนะนำให้คนที่เอาแหนแดงไปเลี้ยงเนาะค่ะ แยกบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกนะคะ ไว้ในกะละมังหรือวงบ่อก็ได้ค่ะ
ไม่เอาเยอะ
แล้วก็เอาไอ้ผ้าแยงนะคะผ้าแยงหรือสแลนก็ได้มา ปิดไว้นะคะบ่ให้มอดบ่ให้หยังลงนะคะ แต่เฮาก็อย่าลืมเติมขี้งัวให้เพิ่น ข้อดีของแหนแดงนะคะ พี่น้องเขาเลี้ยงบักหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงไก่เฮาได้เบิดเลยกบก็ยังกินค่ะอยู่นี่ค่ะ พี่น้องนะคะ เอาอีก <laughs> ก็สิเอาหน่อย
เอาเกรงใจ
อันนี้ก็ได้ประมาณ8กะละมังค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่อย่างละกำก็พอนะคะ
อยู่หันเตรียมไว้ให้เพิ่นสองบ่อค่ะกางสแลนไว้ละเพราะว่าใส่ขี้งัวหมักให้เพิ่นละ
เฮาบ่ต้องใส่หลายถ้าเฮาใส่แหน่นแห้งเพิ่นสิบ่ขยาย
อืม
เฮาใส่เนี่ยไปเบิ่งก็ได้อยู่หน้าเล้าไก่เฮาใส่กะละมังใหญ่ๆนะคะ
แม่น
ใส่แค่กำเดียว
อืม
หลังจากนั้น3-4วันนะบ่เกินอาทิตย์อะค่ะ เต็มเลยนะคะ
แผลเดียวเนาะ
พอละ
จ้าแพ้เร็ว
เพราะว่ามีแค่สองบ่อค่ะใส่ขี้งัวไว้ให้เพิ่นละหมักไว้
แต่ ว่าในบ่อแหนแดงเฮาจังซี่เฮาก็สามารถปลูกผักพายปลูกนั่นปลูกนี่ได้นะคะ
อ๋อ
ปลูกแบบใส่กระถางไว้มันก็สิแพร่มันก็สิได้น้ำขี้งัวขี้แหนแดงนี่ก็เป็นปุ๋ยได้เห็นบอกเขาเจ้าเฮ็ดนาเขาเนาะเขาเจ้าก็ไปอัน
แม่นปุ๋ยพืชสด
แม่นบัดนี้พอเวลามันแห้งมามันก็เป็นปุ๋ยใช่เหมือนพวกเขาปลูกสลัดนะคะเขาควรจะแยกไว้แหละตัวที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาแยกไว้เลยแบบว่าถ้าตัวนี้มันวายเพราะมันจะมีสิทธิ์วายนะคะ มันจะมีสิทธิ์วายเพราะว่าบางเทื่อเพลี้ยลงแน่บางเทื่อก็เป็นสีแดงไปแน่จังซี่นะถูกแดดหลายจังซี่เฮาก็รื้อบ่บ่แม่นรื้อแบบตักออกแล้วก็เอาขี้งัวลงใหม่จังซี่นะเอาดินลงแน่เอาขี้งัวลงจังซี่เฮาก็เอามาเอาตัวที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงใหม่
อืม
มันก็สิได้ตลอดไปเลยเฮาก็สิบ่ต้องไปซื้อเขาแต่มันมีประโยชน์อีหลีเด้
อืม แม่น
คือผักตรงผักตบเอาไปเลี้ยงไว้ค่ะถ้าเลี้ยงเป็ดนะก็แนะนำน่ะผักตบจังซี่
อืม เดี๋ยวจะทยอยแบบหาของมาใส่
มาเอาก็ได้ผักตบอยู่ข้างหลังไปอยู่บ่ไปเมืองสิพาไปเมืองนี่อยู่นี่เนี่ย
มีอยู่ค่ะผักตบของประสงค์มีหลายแห่งพอ
นี่จะเป็นสวนหอมหอมเลยนะแม่
หอมเลยโอ้ยแบบงามบนเขียวจนมันอยู่
ไปอยู่บ่ พาเราย่างไปเมืองมันบ่ได้แดดแห้งเด้อไปอยู่บ่
แม่นไปเบิ่งที่ละแม่ <laughs> ไปเบิ่ง
ช่วงนี้เป็นกบหรือเป็นปลาล่ะลูกบัดนี้
ตัวนี้จะเป็นปลานิ่นค่ะตัวนี้เป็นปลาเข็ง
อ๋อ
อืม
แม่
เลี้ยงบ่สุปลา
แม่นจ้ะก็ต้นนั้นก็จะเป็นบักหอยขมบักหอยขมยักษ์บักหอยเชอรี่สีทอง
อืม
นั่นก็จะเป็นหอยโข่งปลาไหล
อ๋อเอาบ่สุแนว
หอยเชอรี่สีทองปลาเข็ง
อืมมีเบิดทุกแนวอีหลีอยู่นี่
ก็พูด ผักสวนครัว
มีบ่ทุกแนวที่ละกบก้อย
แม่น
นั่นพาละย่างขึ้นไปเมืองเอาวางไว้นี่แล้วหนูเพราะว่าเพิ่นตักทุกมื้ออยู่
กบหมากแต่ละไปเบิ่ง
อ๋อ
ถามน้อง
เออ อันอยู่เฮือน หลายบ่พื้นที่หลายอยู่บ่
หลายอยู่ค่ะพี่หมู่ พื้นที่นั้นอยู่หันที่จะเฮ็ดนั่นก็มีทั้งเบิด25ไร่นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ที่มันมีหลักๆเลยก็มีงัว
เป็น อ๋
แต่ว่าที่
อจะเฮ็ดเป็นแบบว่าไร่นาสวนผสมสิบ่
กะกึ่งๆค่ะคิดว่าคิดไว้
แต่กี้ไปอยู่ไส
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ้าวคือจั่งใดจั่งกลับมาอยู่บ้าน
อยู่กรุงเทพมาหลายปีแล้วพี่หมู่ตั้งแต่เรียนจบเนาะก็20กว่าปีแล้วพอดีบัดนี้มีน้อง
อ่า
มีน้องแล้วก็พอดีคลอดแล้วก็ จะเอามาไว้บ้านให้ยายเลี้ยงก็จะบ่ไหวนั่นนะก็เลยว่าเออตัดสินใจมาเลี้ยงเองดีกว่าเพราะแบบมาอยู่บ้านแล้วก็ต้องหาแนวเฮ็ด
เออแม่น
บ้านเฮามันก็มีเนาะก็เลยว่า
จริงๆมาอยู่บ้านเฮามันก็อยู่ได้อยู่ได้เฮาเฮ็ดอีหยังที่คนเขากินเขาซื้อ
แม่น
เนี่ย
แล้วว่าพื้นที่เฮามี
เนี่ยคือหอมหอมนี่เห็นบอกกระตัดทรงอะค่ะ
อ๋อ
ก็อันดกออกไปจังซี่
โอ้แบบงาม
อันนี้เป็นหอมบัวเลย อันนี้จะปลูกในเข่งนะคะ แม่มันค่อยจัดการง่าย พวกวัชพืชพวกแมงพวกหยังสิค่อยบ่มากวนเฮาแม่นจ้ะถ้าปลูกใส่ดินนี่ก็ต้องดูแลแน่
อ๋ออันนี้ไผ่อีหยังนี่
ไผ่สร้างมนต์
อ๋อไผ่สังมน
เอออันนี้เฮาแบบว่าเฮาปลูกกล้วยหลายเนาะเฮาก็ได้ใส่งานหลายจังซี่เฮาปลูกใส่ลำแต่ว่าหน่อเพิ่นก็แซ่บเด้
อ๋อ
กินได้ค่ะ เป็นหน่อไม้ที่อร่อย อร่อยมาก เขาว่าอร่อยที่สุดพุ่นล่ะ
มีตรงที่มันเป็นลำไผ่ลำมันเนาะ
แม่นมันแต่งบ่ยากกิมซุ่งเฮาก็มีแต่ว่าเฮาปลูกแค่สองกอไว้ถ้ากิน
บ่มีหนาเป็นตะแต่งง่าย
แม่นจ้ะ
แล้วก็สวย
เดี๋ยวก็ตัดไปใส่ล่ะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นข้องแล้วก็จะเป็นไม้ป่าไว้ปลูกเห็ดปลูกหยังจังซี่นะคะอันนี้เป็นคลองไส้ไก่ขุดมือ ขุดมือเด้บ่ได้มีรถจกขุดเด้ <laughs> เอออันนี้เป็นคลองไส้ไก่ใส่คลองไส้ไก่ไว้ติ
จังว่าอันโอ้โห
อันนี้เป็นคลองไส้ไก่คุณเอาอยู่บ่พักตัวเพิ่นกำลังเอาขึ้นกำลังเลือขึ้น เอาไปทำพันธุ์
ผักอะไรนั่นน่ะสีม่วง
บักสีดาเป็นอีหยัง
ผักกะหล่ำเพื่อนอันเขาว่าเขากินใบแต่พี่ก็บ่ทันเคยกินเด้
เออ
มันนี่จะอันเลิก80เซนค่ะแม่บ่เลิก
ปลาอีหยังแน่พี่หมูอยู่ในนี่
ปลาทับทิมปลานิ่นปลาปากพี่มาเบิ่งไอ้ข้องใส่ไก่เด้อบักสีดามีบ่ดู
เป็นแบบนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นบ่คะ
บ่ค่ะ เปิดน้ำลงอย่างเดียว
เปิดน้ำลง
ดันน้ำเก่าออกมาหดต้นใหม่นี่นะมันสิดันมันสิออกมาเองนะ
อืม
แต่ต้นได้บ่ถึงเราก็ค่อยเก็บตกเอา
โอ้กล้วยเตี้ยต้นเตี้ยโอ้กิจการบักใหญ่เลย
สวยร่มรื่น เห็นไหมคุณยายพอแบบทำผสมแล้วมันก็
น้ำมันตื้นมันก็สิน้ำมันก็สิเป็นสีนี่
มีหลายอย่างอันนี้เพิ่งจะเริ่มเฮ็ดแบบเริ่มเฮ็ดอันที่เฮากินก่อน
จ้ะอันนี้ก็จะเป็นข้องใส่ไก่บักสีดาตลอดปีนะคะแม่แม่น
เอาไปขายเนาะ
โอ้มันบ่พอขายดีละ <laughs> มันบ่พอสิขายอัน FC มากับฝากเอาไปหน้าบ้านยายข้าวเดียว
อืม
คืออยู่นี่กล้วยอิหยังสิเดือนหนึงก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะ เอาไปขายบ้านแม่
เวลาหนึ่งเลยเนาะกล้วยเนาะ
อืม
มันเป็นโหลกเนาะ
จ้ะก็บ่ค่อยเป็นโรคปานใดก็ปลูกใหม่ไปนำเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ขยายไปอีกสองแปลง
แต่ว่าแม่มาบ้านน่ะแม่นะ อ้าว กล้วยไสมันคืองาม มันเป็นหน่วยใหญ่ๆ แม่ว่า หน่วยกล้วย
แต่ว่ามันก็เป็นอินทรีย์นะคะ มันก็สิหน่วยบ่งามแน่นะ แต่มันก็ปลอดภัยเนาะ
แม่ว่ามันงามอยู่ หน่วยมันก็เป็นหน่วยใหญ่ดี ตอนแม่มางานแม่
จ้า นี่ก็จะเป็นปลาเข็ง ปลานิล ปลาหยังจั่งซี้นะคะ เลี้ยงไป
อยากเอา
อยู่กรุงเทพฯ นะ โหยหาแบบนี้แหละ โหยหาสีเขียว โหยหาแบบของที่มันอินทรีย์ อินทรีย์อีหลี พี่มด น้ำนี่มาจากไสคะ
น้ำก็โซลาร์เซลล์ แต่ว่าน้ำในนี่สูบมาจากสระนี่
อ๋อ
นี่สระ
สระนี่นะคะ
ไม่เคยมาละสิคุณยาย อยู่ก็บ่ฮู้ดอก ถ้าบ่ได้เบิ่งแบบ เบิ่งในช่อง
เบิ่งติบักม่วง
บักม่วง
แม่ค่ะ
จังว่าเดี๋ยวจะผ่ากล่อง
แม่นจ้ะ
โอ้
บักม่วงยังลูกคือ
อันนี้เบ้าไต่ค่ะ อันนี้
แบบของอันนั้นเลย
แก้วขมิ้น
ของป้าจิ๋วอะ
อันนี้ปลูกปีกว่า
ต้นน้อยๆ เป็นหน่วยเปลี่ยน
เบิ่งเตี้ยดอก อันนี้หนูพ่นปุ๋ยเอาค่ะ
ดอกดก
แต่ว่าปีนี้ดอกบักม่วงดกแบบ
ดก ดก ดก
ดกค่ะ บักม่วงหอยดกม่วง
นี่ปลาหลายๆ ค่ะ ปลาในบ่อ
โอ้โห
อยากไปกินเนาะ
แม่นค่ะ พออยู่นำสวนนี่แหละค่ะ
แต่ละมื้อนี่บ่มีวัน
ม่วงเป็นหลายแฮงปีนี้ ทางพุ้นจะเป็นชะอมนะคะ
โอ้
ชะอม ทางนี้จะเป็นโซนข่าเกษตรแดงใหญ่ แต่ว่าก็ขยายหอมมานำ เพราะว่าหดน้ำมันจะได้แบบว่าใส่น้ำให้เกิดประโยชน์นะ แต่สิขยายหอมมาอีกเนี่ย <laughs> ขยายหอมมาอีก
นี่
จ้ะ
แต่ว่าเฮ็ดในตะกร้ามันก็จัดการง่ายคือว่าแหละ
บ่ให้เสียพื้นที่นะ
เฮ็ดได้มันก็ดีแล้ว
นี่ก็กำลังขึ้นเป็นไม้เลื่อยนะจ๊ะพวกนี้ แต่กี้อยู่นี่ก็ขุดคลองใส่ไก่ได้แต่ถม เพราะรู้สึกว่ามันเลี้ยงปลาหลายแฮง เฮา มันเกินโตนะคะ เฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์หลาย นี่ก็ปลูกใส่ถุงใส่เข่งก็ได้
ถั่วอุ้ม ถั่วหยังลูก ถั่วข้างบ่
ถั่วข้างจ้ะ มีถั่วหลายถั่ว นี่สตรอเบอรี่ก็เป็นล่ะ เขาก็มาเก็บแหน่เบิดแหน่ หม่องนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะานกางเต็นท์
ล
ปีใหม่มาหั้นก็
กินเลี้ยงกันอยู่พี้ละติ
จ้ะ เขาเจ้าก็มาแต่อุดร บุรีรัมย์แหน่ มากางเต็นท์อยู่นี่
น่าอยู่เนาะ
มันก็เป็นแต่พออยู่นำสวนนี่ล่ะหนู
น่าอยู่
จอนทอนอันนี้ก็เนื้อมันห่าง
นี่กล้วยอันหนูขุดขายหลายจนมันแปน <laughs> ผู้ใดมาก็ขุดให้แหน่สินะคะ แม่น บัดนี้มันเป็นเครือพร้อมกันก็ตัดออก มันก็เลยแปนแน่นะ
เป็นหมากเตี้ยบ่ลูก
แม่นจ้ะ กล้วยเตี้ย
กล้วยเตี้ย หมากเตี้ย
หมากเตี้ยนำ กล้วยเตี้ยนำ นี่กล้วยมันก็สิต้นส่ำนี่ แต่ว่ามันก็สิมีเครือเตี้ยๆ จังซี้นะจ๊ะ นี่คือจังซี้ คนเขาเห็นเขาก็ออนซอนเครือใหญ่จังซี้นะ แล้วเสียงเขาขยายตะไคร้ มันที่บักม่วง <laughs> เพียลง ดกอยู่จ้ะ
หน่วยใหญ่นี่
โอ้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้
ฉีดทุกอาทิตย์เลยจ้ะ หนูฉีดฮิวมิก ปุ๋ยเจ้าของนี่แหละค่ะ นำเข้าจากอิสราเอล
โอ้ย ต้นมัลเบอร์รี่
แต่นี่ได้น้องเอ๋ยพาเพิ่นก็เอาไปใส่ฉีดผักเพิ่น
มัลเบอร์รี่อยู่เฮือนก็มีค่ะ
อันนี้จะเป็นโซนนั้นผักสวนครัวนะคะนี่ ปลูกทุกอย่างเลย
กะหล่ำแบบสวยเลย
เบิ่งอันบักหุ่งหนู
โอ้ย หน่วยมัน
<laughs>
แบบยาว
เบิ่งบักเขือ
อย่างนั้นก็ได้กินเนาะ
จ้า
อุ้ย มะเขือสวย
กะหล่ำผักนี่เบิดอยู่จ้ะ นี่อันเฮ็ดบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้แนวนี้ หนูก็เอาไอ้ผะแยงชิ้นฝาๆ อันนั้น มาปิดไว้ จักสองบ่อไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ถืออันปูนมัน
ปอก แม่น เติมขี้งัวอาทิตย์ละถ้วยจังซี่ก็ได้
มันก็เขียวดีเนาะ
แม่นจ้ะ แมงกินเบิดทั้งนี้
กิน
แต่ว่ามันก็กินบ่ทันเด้อค่ะ
ปลอดสารอีหลี
ปลอดสาร
บ่ทันได้
เบิ่งแล้ว
คิดว่าแบบเดี๋ยวละในอนาคตจะทำเยอะ
นั่นล่ะ แต่ว่าพี่คิดว่ามาถูกทางแล้วที่เฮาค่อยๆ เฮ็ด
แม่น
ที่เฮาลงมือทำแบบเฮาบ่ตูมเลย
ค่ะ
เพราะบางคนคิดว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายมาจากกรุงเทพฯ แล้วก็คือเห็นผู้อื่นได้ก็คือตูมเลยจังซี้ พี่ว่ามันล้ม เวลาล้มมันเจ็บนะ
แม่นค่ะ อันนี้เฮาก็เลยคิดว่าแบบสิ่งสำคัญที่สุดมันคืออาหาร เฮาเตรียมอาหารไว้ก่อน พวกไก่พวกอันนี้เฮาค่อยแบบ ถ้ามีอาหารพร้อมแล้วค่อยมาเลี้ยงเอา ก็เลยเอามาทดลองเบิ่งว่าเพิ่นกินอิหยัง
ที่จริงนั่นมาถูกทางอะล่ะ เพราะว่าหยัง เวลาเฮาสิเฮ็ดอิหยังอะ เฮามีความรู้จักเขาแหน่จักหน่อยจังซี้ มันก็สิดี
ค่ะ
เพราะว่าหยัง อยู่นี่นั่นเห็นเป็นแบบนี้นะ บ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วสำเร็จเลยเด้
แม่น
เหมือนเคยเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอย พลาดมาเป็นหมื่นๆ เลยเด้ หอยนี่แฮ่งเบิดหลาย แล้วก็กุ้งนี่แฮ่งเบิดหลาย เทิงอุปกรณ์ เทิงบ่อ เทิงนั่นเทิงนี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อุ้ย เห็นเขาเฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ดจังซี้ พอเจ้าของมาลองเฮ็ด เอ๊ะ มันบ่ได้นะ มันบ่ได้แบบนี้จังซี้นะ
บางทีเลี้ยงๆ ไปแล้วมันไม่ใช่ทาง
ใช่ เหมือนบักหอยจังซี้ เฮาเห็นเขาเลี้ยงเลี้ยง เอ๊ะ เขาก็ซื้อมาขายไปนี่ว่า เขาบ่ได้เลี้ยงแล้วค่อยแพร่ขยายเองจังซี้ เฮาก็เลยต้องมาลองเลี้ยงเบิ่ง เออ แต่ว่าเฮาเลี้ยงแบบพออยู่พอกินจังซี้นะ เฮาบ่ได้หวังว่าเฮาต้องเอาเงินแสนเงินล้านคือเขาจังซี้ เพราะคนที่ได้ เขาได้เงินอีหลีนั่นคือคนเขาซื้อมาขายไป ให้เขาไปงมอยู่โดมให้จังซี้ ก็บอกว่าเป็นบักหอยเกษตรก็ขายไป
แม่น
มันจะเป็นในรูปแบบแบบนั้น
ส่วนมากไปเว้ากับเจ้าของฟาร์มเป็ดเพิ่นคือกัน เพิ่นบอกว่าลองเอาไปเลี้ยงเบิ่ง แบบถ้าเลี้ยงแล้วเฮ็ดคอนเทนต์ลงช่องเฮ็ดหยังจังซี้ มารับไข่กับผม แบบพอมันคลิปมันแมสแล้วจังซี้นะ มีหม่องอัน เลยอ๋อ เขาเฮ็ดกันจังซี้บ่ แต่คือเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบหวังธุรกิจหยังปานนั้น คือแบบเอามาเลี้ยงพอจะได้กินก็พอแล้ว <laughs> ได้ขายแล้วเด้ 15 โตนะ
แม่นบ่
เหลือกิน
เออ